หลนเทมเป้ เมนูทำง่ายและอร่อยจากเทมเป้ คลิปนี้มาแนะนำเมนูจากเทมเป้ เมนูที่อร่อยจากเทมเป้ก็คือหลนเทมเป้ คลิปที่แล้วเราได้ทำเทมเป้ คลิปนี้เราจะนำเทมเป้มาทำอาหารกัน ก่อนอื่นก็แกะเทมเป้ออกจากถุง จากนั้นก็ทำการหั่น เมนูที่เราจะทำวันนี้ก็คือหลนเทมเป้ ขั้นตอนการหั่นจะเป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก เพราะว่าจะทำให้เนื้อสัมผัสของเทมเป้คล้ายๆกับหมูสับ วิธีการหั่นก็คือหั่นให้บางที่สุด เป็นแผ่นบางๆ เทมเป้ที่เราได้มานั้น เนื้อจะแน่นทำให้สามารถหั่นเป็นแผ่นบางๆได้ง่าย ให้เราหั่นเป็นแผ่นบางๆหลังจากหั่นเป็นแผ่นบางๆแล้ว จากนั้นเราแบ่งเพื่อทำการซอยให้ละเอียด ซอยให้เป็นเส้นเล็กๆพอเราหั่นเป็นเส้นเล็กๆแล้ว เส้นเล็กๆเนี่ยพอโดนความร้อน มันจะขดตัว รสสัมผัสคล้ายๆหมูสับซอยให้บาง ให้เป็นเส้นเล็กๆ ซอยจนหมดก้อนเมื่อเราซอยจนหมดก้อนก็จะได้เทมเป้เส้นเล็กๆจากนั้นเราจะไปดูส่วนผสมกันว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของหลนเทมเป้ก็จะมีเทมเป้ที่เราซอยไว้ หอมแดง
เดี๋ยวหล่น
หอมหัวใหญ่ พริก ตะไคร้ซอย น้ำตาลปี๊บ มะนาวหรือจะใช้มะขามเปียกก็ได้ แต่ถ้ามะขามเปียกมีสีคล้ำ แนะนำให้ใช้มะนาว เพราะว่าสีของมะขามเปียกจะทำให้หลนเทมเป้เราไม่น่ารับประทาน ส่วนผสมอื่นก็จะมีไข่สองฟอง กะทิ เต้าเจี้ยว ซีอิ๊วขาว ขั้นตอนการทำ นำกะทิเทลงในหม้อ กะทิที่เราใช้จะเป็นหัวกะทิ จะต้องเติมน้ำเพื่อให้เจือจางเป็นหางกะทิ
ขยาว
หางกะทิก่อน
มันจะหวานไปเหมือนกันน้ำตาลแต่คงไม่หวานนะไม่ใช่น้ำตาลทรายนะเธอเนาะ
อืม
มันเป็นเป็นน้ำตาลนี่ น่าจะไม่เคยของ
นี่ก็ใช้น้ำล้างขวดกะทิ เติมลงไป
หน่อยเหรอ
พอแล้ว หลังจากนั้นต้ม อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศา พอกะทิเริ่มเดือด ก็คนสักนิดหนึ่ง จากนั้นนำส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ เทลงไป ก็จะมีหอมหัวใหญ่ หอมแดง มีตะไคร้ซอย แล้วก็พริก แล้วก็เป็นเทมเป้ที่เราซอยไว้เป็นเส้น เทลงไปให้หมด จากนั้นคนสักนิดหนึ่ง แล้วก็รอจนมันเดือด พอเริ่มเดือดแล้วก็ค่อยๆคนไป คนให้เข้ากัน แล้วก็ต้มทิ้งไว้
แล้วก็หยิบให้
จากนั้นเราก็เติมเต้าเจี้ยว หนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ ก็คนให้เข้ากัน พอทุกอย่างเปื่อยดีแล้วเราก็เติมน้ำตาลปี๊บลงไป จากนั้นก็คนให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง คราวนี้ก็รอจนมันเดือด อย่างก็เริ่มเปื่อย สังเกตดูว่าพริกที่เราใส่ลงไปเปื่อยหรือยัง ถ้าเปื่อยก็คือใช้งานได้แล้ว เราจะเติมเกลือดำลงไปนิดหนึ่งเพื่อดึงความหวานของกะทิ แต่ใครไม่มีก็ไม่ต้องเติมก็ได้ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากัน รอจนมันเดือด เมื่อทุกอย่างเปื่อยเข้ากันดีแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะเติมไข่ โดยตีไข่เหมือนไข่เจียว ตีให้เข้ากัน จากนั้นก็ค่อยๆเทลงไปทีละนิด ระหว่างเทก็คนไปด้วย คนให้ไข่สุก ค่อยๆเทลงไป แล้วก็คน ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนไข่หมดถ้วย หลนของเราก็จะเริ่มเข้มข้นขึ้น ก็คนไปสักพักหนึ่งให้ไข่สุก พอไข่สุกแล้วเราก็นำลงจากเตา จากนั้นก็บีบมะนาวลงไป แต่ถ้าเป็นขั้นตอนมะขามเปียกก็ใส่ลงไปก่อนใส่ไข่ได้เลย บีบมะนาวเสร็จก็คนให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง เราก็จะได้หลนเทมเป้ รสชาติหวานนำ เค็มตามแล้วก็มีเปรี้ยวนิดๆ เพื่อนๆที่เริ่มกินเทมเป้ลองทำเมนูนี้ดู รับรองอร่อยแน่นอน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ